เลยอ่ะ
ตายแค่อย่างเงี้ย
ก็ไปโรงพยาบาลไปหาหมอโรงพยาบาลเสร็จยังผู้คุมยังไม่ยังมีการแบบไปไปนี่อีกนะอวดบารมีอีกนะ
เป็นมวย ทีเดียวพอทีเดียวพอทุบเออจะเปลือกไป
ไปทำท่าแบบเหมือนกับว่าเขา
ไม่ต้อง
ใส่ทุบเออเปลือกมังนี่ลูกเอาเปลือกมังนี่เออ
ทำท่าว่าเขาเป็นผู้คุมอย่างงู้นอย่างนี้นะไอ้นี่ไม่สนใจหรอกมันมาเลยไอ้ไอ้ลูกแต่ลูกหลานเขามั่งมาเลยมาถามเลยว่าว่ามันยังไงยังไงมาถามแล้วก็บอกไป
เก่ง อ้าว แกน
หยิบผิดหยิบผิดหยิบผิด
บอกไปสามวันเองอ่ะรู้เรื่องเลยเรียบร้อย ต้องใช้ใช้ค่าเสียหายทั้งหมดรักษาจนกว่าคนแก่คนนี้จะหายอ่ะ
สามที อีกอีกตรงนั้นยังไม่
พอแล้วพอแล้วแตกแล้วทุบสองทีก็แตกหมดแล้ว
พอแตกก็เอาละ เจ็บมือ เจ็บไหมเจ็บมือไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
เอาไม่เจ็บทุบไปโป่งๆค่อยชั่วหน่อย
เดี๋ยวนี้ ใช้มันทำอะไรแล้วมันขึ้นเลย ถือครีมถืออะไรไปเลย ค้อนครีม
แทนปู่อะ
เออเชื่อเลย
อ๋อหล่นพื้นไปแล้วลูก